สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ แต่เสาเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ย้ำอีกครั้ง นะครับ เรื่องนี้เราจะพลาดไม่ได้ นี่ เราจะพลาดไม่ได้ เมื่อนี้เป็นวันที่ 22 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 สิเว้าเรื่องผลงานเพลง นะฮะ ผลงานเพลง <coughs> เอิ้นฮัก นางเอกน้อย นะครับ ตอนนี้ ยอดวิวหน้าบ้านครับ โอ้โห ผมคือกดแม่นเนี่ยวะ ป๊าด เบิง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  ปึ๊บ อุดตัว ไป 2999 3 ล้านแล้วครับ 3 ล้านแล้วครับ ผมมั่นใจ อันนี้ก็เหลือแค่800กว่า 3 ล้านแล้วครับ ยอดกดไลค์อยู่ที่ 120,000ครับ คอมเมนต์อยู่ที่ 102,000 คอมเมนต์ คอมเมนต์อยู่ที่ 102,000 คอมเมนต์ มื้อนี้เรามาร่วมพลังกันอีกเทื่อครับ และในวันที่ 22 เพลงอีหล่าตอนนี้ยังอยู่เพลงมาแรง #1 นั่นคืออยู่หนึ่งมาแรงในหมวดเพลง นะครับ นี่คือตั้งแต่บ่ายสอง หนึ่งอะนะ อันดับหนึ่ง หนึ่งในมาแรงในหมวดเพลงอะ ตั้งแต่วันที่ 18 บ่ายสอง นะครับ ณ จนถึงวันนี้ 9 20 21 22 3 วันจะครบ 4 วันแล้ว ถ้าถึงบ่ายสองเนี่ยครบ 4 วัน แต่ถ้าถึง 5 โมงก็คือ มาเพลงมาแรงครบ 4 วันเป๊ะ ครบ 4 วันเป๊ะ ตอนนี้ 3 ล้านแล้วครับ ยินดีกับ 3 ล้านครับ ที่สุดของที่สุดครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เปี้ยงมาสุดๆ แล้วไปดันต่อ ร่วมพละกำร่วมรวมใจนะครับ ร่วมกำลัง FC แฟนคลับเฮาครับพี่น้องครับบ่สิไปสนอย่าไปสนใจอันใดมันเฮ็ดให้เฮาปวดหัว อันใดมันเฮ็ดให้เฮาเครียดเฮาคิดไปนอกเหนือจากคำว่าความฮักแพงหรือว่าความสนุกสนานเพลิดเพลิน ความสุขนะครับ อันนั้นที่มันบ่มีความสุขวางมันไว้ครับบ่ต้องไปใกล้มันย่างหลีกมันออกไป นะครับ ตอนเนี้ยเฮากำลังอยู่กับวงการบันเทิงคำว่าบันเทิงครับ ไม่ใช่วงการดราม่านะครับกะสร้างอย่าไปสนใจมันหลายครับ อีหลีนะครับเฮาอยู่กับหม้องให้มีหม้องมีความสุขเฮาคิดแต่มันมีความสุขแหมพี่น้อง FC ฮะมื้อนี้ดันถาไปเลย ดันถาของพ่อโจ ดันถาของพ่อโจพ่อโจจะมาวันที่24แม่นบ่22 23ก็เหลืออีกแค่2มื้อนะครับเหลือแค่2วัน วันกว่าผมถือแค่วันเดียวอะไปพรุ่งนี้วันที่24ไม่ต้องนับ วันที่24เนี่ยเป็นวันปล่อยไม่นับ ผมบ่นับนะครับ วันที่24ผมบ่นับ ผมบ่นับว่าเป็น1วัน เพราะว่าปล่อยวันที่24ให้น้องอุ๋งอิ๋งค้างไว้ครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่งไว้ นี่คือการวางแผนของเฮาเด้ นี่เฮาในฐานะที่เป็น FC เนาะอยู่กันไปนำกันครับ อยู่กันไปนำกันน้องอิ๋งอยู่อันดับหนึ่งไว้ เพลงบอสโจกับลุงเพชรปล่อยออกมา ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนมองเป็นอายปึ๊ก ปล่อยออกมาปั๊บบ่อันดับหนึ่งกับอันดับสองของเพลงมาแรงนี่เอาแบบ1กับ2นี่บ่พอกับลูกเลยค้างไว้บาดนี้ค้างไว้ ให้ค้างเธอเรื่ออยู่หันอันดับบ่อันดับหนึ่งกับอันดับสองค้างไว้ทาค้างไว้ทาหยังค้างไว้ทาเพลงอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งต่ออีก เอาที่ล่ะน้องอิงพอเพลงน้องอิงมาอีก เพลงน้องอิงไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองบัดเพลงเนี่ย เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย กับยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองเป็นอายก็จะอยู่ไม่อันดับสองอันดับสามนี่เอาแบบ1 2 3เรียงกันปล่อยมาอีกอะไรยุ่งสนะเอาอยู่นั้นน่ะในแถบเดียวอ่ะแถบมาแรกเนี่ยเอาแบบมีตะข่ายเดียวเลยพี่น้อง อีหลีนี่คือแบบโอ้หลับตาก็เห็นภาพคือว่าเนาะ บ่เกินกำลัง FC ผมเชื่อบ่เกินความฮักแพงหรอก จูในหม้องมีความสุข เฮาเบิ่ง แนมสิ่งที่มันมีความสุขพี่น้องอย่าไปแนมสิ่งที่มันบ่มีความสุขมันมีอยู่แล้วแหละสิ่งที่ไม่มีความสุขมันก็จะอยู่ในนั้นแหละนะครับขนาดข้าวสารมันบ่ เราสีออกมาเนี่ย เราไปสีข้าวสารเนี่ยมันก็ยังมีเม็ดหญ้า มันก็ยังมีกรวดมีหินปนอยู่นะครับเฮาก็เล็งข้าวสารแหม เฮาก็ยังเอากรวดเอาหินออกเอาหญ้าออกแม่นบ่ครับเฮาก็ยังเหลือแต่ข้าวสารเฮาอยู่ในที่ที่มีความสุขแน่นอนมันมีเรื่องดราม่าเฮ็ดให้เฮาสะกิดใจเฮาก็เอาเรื่องดราม่าออก เฮาอยู่กับสิ่งที่มีความสุขเพราะนั่นคือส่วนใหญ่ นะครับเราโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นส่วนใหญ่ นะครับ สุดๆดันต่อ แล้ว บ่ว่า มื้อนี้ ก็ฮู้ตัวนะครับ ผมศรัทธาพลัง FC เฮาอะ ว่ามันยิ่งใหญ่อีหลีนะครับ เกินคำเว้าอะ เกินบรรยายอะแล้วที่นี่ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนี่ย รางวัลที่ ลุงเพชร อาจารย์เพชรสหรัฐ เว้าไว้ นะครับ แล้วก็ ลุงหม่ำ นี่ ลุงหม่ำ เว้าไว้ เพิ่นแบ่งการแจกออกแล้ว นะครับแบ่งกันแล้วว่าจะแจกอะไรยังไง นะครับเงิน 20,000 บาท จาก เพชรสหรัฐแบ่งเป็น3รางวัลครับ ยุติเตาะ ยุติเตาะเนี่ย กับเพลงยืนหนึ่งเนี่ย ยืนหนึ่งไม่เขาไม่มันอายเนี่ย โดยใช้แผ่นเสียงที่ช่อง สาวน้อย ยูแอปดำน่ะตีเตาะนะครับ ใส่แผ่นเสียงครับรางวัลที่1รับไป 10,000 บาท คนกดไลค์หลายที่สุด แล้วก็รางวัลเมาโดนใจ พี่เพชร 5,000 เมาโดนใจ บอสโจอีก 5,000 นี่นะครับเริ่มเล่นพรุ่งนี้ เดี๋ยวอัพคลิปพรุ่งนี้ เป็นต้นไป ตัดสินวันที่1 ธันวา นะครับ มันเป็นจังซี่พี่น้องผมสิบอกเด้อสำหรับผู้ใด เมายังไงให้ได้ตังค์เขาเจ้าว่า นะครับ ให้หมู่ทาย ผมเชื่อนี่ หน้าฮ้านจังซี่ นี่เราไม่ได้บอกว่าให้ cover นะครับไม่ได้บอกว่าให้ cover พี่น้องจำได้บ่ เมายังไงให้20กว่าล้านวิวอะที่เป็นดังๆในตอนนั้น ที่เมาอยู่หน้าตู้ลำโพงหน้ารถแห่แบบนั้นแหละ ให้เพื่อนถ่ายหรือว่าอะไรไง นั่นแหละครับเรามาเล่นแผ่นเสียงผมสิบอกแล้วมันไม่ยากเลย อีหลีมีโอกาสได้เงินพร้อม <laughs> อันนี้ยังไม่รวมปลาร้า ปลาร้าอีก10,000 ขวดจากลุงหม่ำนี่แหละครับมีข่าวบอกแจ้งกันสำหรับคลิปนี้กล่าวไว้ซ้ำนี้นะครับอย่าลืมเอิ้นฮักนางน้อยเข้าไปดันค้างไว้เลย นะครับว่างๆดันค้างไว้ครับถ้าเพลงพอโจเพลงพอโจมาปุ๊บดันค้างเพลงพอโจก็เอิ้นฮักไว้ปุ๊บถ้าเพลงน้องอิงโคเวอร์พอโจมาอีกอยู่กันเข้าไปอีก นะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพบกันในคลิปใหม่ครับอย่าลืมกลุ่มปิดครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ